เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลาที่บ่อบัวหลวงแดงนะครับ พันธุ์ Red Watermelon นะครับ แดงแบบสีลูกแตงโมนะครับ ที่ผ่าออกมาเนื้อแตงโมนะครับ สีแดงเหมือนเนื้อแตงโมไหมครับ นี่เหมือนชื่อพันธุ์เขานะครับ แดงสีเนื้อแตงโมนะครับ Red Watermelon เดี๋ยวให้อาหารปลาบอลลูนนะครับ นี่ ทำไมดนให้เยอะจัง เพราะว่ามีลูกอ๊อดด้วยนะครับ ลูกอ๊อดเยอะมากนะครับ ลูกอ๊อดหรือว่าฮวกครับ ฮวกกบ ฮวกกบ ตัวอ่อนของกบนะครับ ที่ไปสอนมาแต่นา แบ่งส่วนหนึ่งมาปล่อยไว้ในนี้ด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นพวกปลาบอลลูน เดี๋ยวอีกสักพักจะเห็นลูกอ๊อดมากินด้วยนะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ แสงแดดมันเงาเนาะ มันสะท้อน เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ลูกอ๊อด ตอนนี้จะเป็นปลามากินก่อนนะครับ ปลาบอลลูนสีทอง สีเงิน สีทอง สีดำนะครับ สักพักลูกอ๊อดจะตามมานะครับ โอ้ ลูกอ๊อดเขาหลบอยู่ตรงนั้น อุ้ย อุ้ย ดอกบัว <laughs> บัว ดอกบัว เอ้ย วันนี้ลูกอ๊อดอายไปหลบกินอยู่ด้านในนะครับ เขากำลังมีขางอกออกมา ใกล้จะเป็นตัวเต็มวัยนะครับ ใกล้จะเป็นกบ เขาก็เลยขี้อาย เขาก็เลยหลบครับ ปลาบอลลูน ดอกบัวของเราสวยงามครับ จะเป็นระบบนิเวศหนึ่ง ที่เป็นที่พักสายตานะครับ เวลาเราจะพักสายตาเราก็มามองดูครับ มีความสุข ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่ลูกอ๊อด นี่ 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 เขามาตรงนี้ ครับ เห็นลูกอ๊อดไหม นี่ปลาบอลลูนสีดำนะครับ นะครับลูกออส ลูกออสมาแล้ว ลูกออสมาแล้ว ฮวกกบ ฮวกกบ เริ่มมีขาแล้วนะครับ นี่ เริ่มมีขากันแล้ว เขาก็จะทิ้งหางกันแล้วนะครับ หางก็จะไม่มี ก็จะเป็นตัวกบ เอามาให้ชมแค่นี้แหละครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ